เรื่องย่อละคร ฟ้าพยับ ธงเห็นพอตาพยายามนำสิ่งของที่บ้านออกมาขายเพื่อนำเงินมาใช้หนี้กับธนาคาร จึงตัดสินใจพาพอตาไปเอาทองของอารี ที่เขาแอบขโมยกลับมาจากแสวง นำมาให้พอตาใช้หนี้ ขณะที่ยาหยีคอยจับตาดูพอตาและธงอยู่ตลอด และเมื่อได้จังหวะเห็นทั้งสองอยู่ด้วยกัน จึงส่งเรียงไปตามแสวงให้มาเห็นภาพ ที่พอตาอยู่กับธงสองต่อสอง พอตาและป้าชื่นถูกคนร้ายจับตัวไปเรียกค่าไถ่ ในขณะที่เธอเดินทางไปร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งของมาลี เมื่อแสวงรู้เรื่องที่พอตาถูกจับตัวไป จึงรีบตามไปช่วย แต่กลับถูกคนร้ายซ้อนแผนจะฆ่าแสวงทิ้ง ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ